มาค่ะพี่น้องคะมื้อนี้พามาตำซัวขนมจีนกุ้งสดแซลมอนดองนะคะพี่น้องค่ะแซลมอนกระดองเองกุ้งกระดองเองขนมจีนก็ลวกเองค่ะ มาเด้อผู้เจ้าเด้อผู้ใดมักรสแซ่บๆก็ให้มากินนำกันค่ะนี่คือหน่อไม้ฝรั่งค่ะพี่น้องค่ะเป็นแพ็คแบบนี้นะคะแพ็คหนึ่งก็ประมาณร้อยกว่าบาทค่ะคุณเจ้าค่ะเอามาจากซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะได้มาเฮาก็ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะมื้อใดคิดอยากกินแซ่บๆก็จัดออกมาค่ะพี่น้องคะเฮาสิมาทำการลวกค่ะพี่น้องหน่อใหญ่ดีดีใหญ่อีหลีใหญ่อลังการนะคะ อันท้ายๆมันสิตัดออกนะคะ เพื่อสะดวกสบายในการรับประทานว่าซันเดย์ผู้ใดสิกินเลยก็ได้เด้อพี่น้องเพิ่นบอกว่าน้องเวิร์นค่ะอันแก่ๆมันก็กินได้เด้อค่ะปอกเปียกมันออกค่ะว่าซั่นแต่ว่าด้วยความคันของมันเองแหละค่ะพี่น้องคะตัดถิ่มโลดเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มาล้างทำความสะอาดถูๆลูบๆคลำๆมันแน่ค่ะเพราะว่ามันมันอาจสิมีเชื้อโรคสกปรกแน่นะคะก็แช่ไว้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อแต่ผู้ใดบ่มีเวลาก็ลูบๆคลำๆมักง่ายคือวันนี้นะพี่น้องค่ะเปิดน้ำใส่หม้อเลยค่ะเอาหม้อแบบกว้างๆแน่เด้อพี่น้องเพราะว่าคันอ่อนจอมๆแน่มันสิบ่วิดค่ะคันมันบ่วิดมันสิเฮ็ดให้หน่อไม้ฝรั่งเรามันหักนะคะ หัวมันสิหักค่ะพี่น้องแก๊สที่เหมือนมันห่างพี่น้องมันห่างห่างอีหลีค่ะอันนี้คือคือน้ำตาลค่ะพี่น้องสิเป็นน้ำตาลทรายขาวน้ำตาลทรายแดงก็ได้เด้อพี่น้องแล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ เพื่อว่าสิบ่ให้ผักเขาสีเปลี่ยนเนาะพี่น้องเนาะเพื่อใส่ผักเขาสดแล้วก็สีงาม สดนี่หมายถึงว่าสีสันสวยงามนะคะพี่น้องคะนั่นล่ะมันบ่ได้สดก็ยังซืนมังกังก็ยังตอนที่มันทันได้ลวกได้อพี่น้องอันนี้ก็คือลวกแล้วมันก็ต้องเหี่ยวเป็นธรรมดา แต่มันสิเหี่ยวด้วยความงามนะคะ อันนี้เป็นบักแตงค่ะไว้แต่กินแกล้มกับพี่น้องคะฝานแล้วเราก็ไปใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ เพื่อความสดแล้วก็ความกรอบสดอีกแล้วว่าซั่นใส่หน่อไม้ลงไปนะคะ เมื่อหม้อเดือดแล้วนะคะ พี่น้องคะแล้วก็คนๆๆแหน่จักหน่อยให้มันแตกๆให้มันจุ่มลงไปในน้ำเมิดๆนะคะ พี่น้องคะนั่นล่ะก็ต้มไปประมาณลวกนะคะพี่น้องใช้คำว่าลวกดีกว่านะคะ ประมาณ สองถึงสาม นาทีเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าคันมันเฮ็ดโดนโพดมันสิอ่อนแอแลค่ะ หัวมันสิหักมันสิบ่สวยงามค่ะพี่น้องมันก็สิบ่แซ่บมันสิบ่มีความกรอบนะคะคุณเจ้าค่ะหรือผู้ใดมีเคล็ดลับดีๆก็แนะนำเหมือนใดเด้อพี่น้องหรือว่าต้องลวกสุกก็นี่ก็แนะนำเหมือนใดค่ะแช่น้ำทิ้งไว้ค่ะพี่น้องเป็นน้ำเย็นแต่ว่าวันนี้ไม่มีน้ำแข็งนะคะก็เลยเป็นก็เลยใส่น้ำอุณหภูมิธรรมดาค่ะมาสิไปตำนะพี่น้องเด้ออันนี้เป็นบกพริกแห้งค่ะผู้ใดสิใส่บกพริกสดก็ใส่ไปพี่น้องเออนั่นล่ะสูตรใดสูตรใดสูตรเก่านั่นล่ะพี่น้องค่ะแล้วก็น้ำตาลทรายแดงค่ะน้ำตาลทรายแดงนี่มันมักนะคะเพราะรสชาติมันกลมกล่อมนะคะมันบ่ได้หวานแปนแลนอันนี้อามูมินะคะผงชูรสค่ะพี่น้องค่ะกะปิกะสิเมิดแล้วเด้อพี่น้องกะปิบ้านเฮาล่ะค่ะพี่น้องค่ะกะปิไทยเรานี่แหละนะคะอ่ะซิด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 จังไดก็บ่ออกพี่น้องมันหอมเด้อพี่น้องช่วงนี้มันมักกินตำขนมเส้นใส่กะปิมันแซ่บฟินเวอร์อีหลีค่ะ อันนี้น้ำมะขามเปียกคือบ่เป็นตาแซ่บเลยน้ำมะขามเปียกเจ้าว่าซั่นมันแซ่แล้วแซ่อีกประมาณ สองถึงสามรอบพี่น้องเพื่อต้องการน้ำเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นน้ำกระเทียมดองนะคะ แต่ว่าหวนไม่มีกระเทียมดองใส่เป็นหอมดองค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยขั้นตอนนี้สิวินแน่เด้อพี่น้องเด้อตอนฝานบักเขือเคียนี่พี่น้องผู้ใดวินกะทำใจหันหน้าหนีงวกออกไปก่อนค่ะอ้วกงวกออกจากหน้าจอก่อนค่ะเพราะฟานบางได้กับว่าค่ะกับบักเขียเคียนี่นะคะ เพื่ออยากได้มุมที่สวยงามแต่มันกับบ่ได้ค่ะพี่น้องคะตั้งกล้องไม่ถูกมุมนะคะมุ้เจ้าค่ะบักนาวใส่ลงไปผู้ใดมักสมก็ใส่สมๆเลยพี่น้อง อันนี้คือน้ำปลานะคะ อันนี้คือน้ำปลาร้าอย่าใส่ให้หลายนะคะ พี่น้องคะเดี๋ยวมันจะเข้มค่ะ เพราะว่าอ่าเข้มมาหลายมือแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมันสิได้ไปฟอกไตค่ะมุ้เจ้าค่ะพักก่อนนะคะ กินเบาๆพอค่ะลูก แต่ว่าแซ่บบ่แซ่บนะคะหมู่เจ้าค่ะซิมดูแซ่บเป๊ะเวอร์ อันนี้คือกุ้งดองแล้วก็แซลมอนดองที่ดองไว้แต่หลายมื้อแล้วพี่น้องค่ะก็ใส่ห้องฟรีซแล้วก็งัดออกมาค่ะพี่น้อง บางโตก็บ่ทันได้ดองเด้อ มันมาใส่ตืมกันค่ะพี่น้อง อันนี้คืออีปูดอง อีปูดองก่อนจะมากินนี่ก็คือไปล้างทำความสะอาดออกสักสามสี่น้ำเด้อพี่น้องเด้อ มันจะได้ไม่ท้องเสียนะคะพี่น้องค่ะ เออ นั่นล่ะหมู่เจ้าค่ะ คนๆคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ อันนี้คือขนมจีน มื้อนี้ขนมเส้นถืกใจแฮงค่ะพี่น้องค่ะ เส้นน้อยๆคือคือจังบีบจวดได้พี่น้อง คือจังขนมเส้นบีบจวด บีบออกมาใหม่ๆ ได้ฟินแฮงหมู่เจ้าค่ะ กินเข้าไปนี่เป็นเหนียวหนึบหนับ โอ้ เป็นถืกใจวันคักล่ะพี่น้องค่ะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ มีในผักเกษตรยังอยู่น้อยเดียวเก็บมาจากบ้านหมู่ตาพุ่นน่ะพี่น้องค่ะ กินคุ้มค่าคักนะหมู่เจ้าเด้อ นั่นล่ะ ใส่ลงไปนะคะ เพื่อความแซ่บ เพื่อความมันนะคะ คนๆๆอีกแหน่จักหน่อยให้มันเข้ากันเนาะ เออ เทใส่ล่ะพี่น้อง เทใส่ถาดผักเขาใส่จานก็ว่าไปค่ะพี่น้องคะ ผักแกล้มก็มีอันฟันฟ้าบักแตงแล้วก็หน่อไม้ฝรั่งว่านั่นล่ะพี่น้อง ซดคำใหญ่ๆป้าพี่น้องเป็นตาแซ่บแฮงนะคะ ผู้ใดมักก็มาค่ะ เสียงเบาเสียงอ่อยเพราะว่าหิวนะคะหมู่เจ้าค่ะ แซลมอนม้วนใส่กันกับขนมเส้นคำใหญ่ๆฟินๆแบบดูดนิ้วดูดมือดูดจวบๆไปเลยค่ะคุณเจ้าค่ะเพราะว่าแซ่บแซ่บแบบบอกไม่ถูกเลยนะคะอู้ซดน้ำโกกๆบัดนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อไปหาจัดจานกินแซ่บๆอยู่ผู้เดียวเด้อค่ะ